ชายคนนี้แหละคือฝันร้ายที่โลกไม่อยากจะเจอของจริง และคดีในวันนี้มันเริ่มต้นมาจากความหลงไหล คลั่งไคล้ในหนังสยองขวัญแบบดั้งเดิม จนมันนำไปสู่การพยายามเลียนแบบ อยากจะซึมซับเพื่อที่จะกลายไปเป็นคนคนนั้น แต่คนคนนั้นที่ว่าเนี่ยมันกลับไม่ใช่ฝั่งพระเอกนางเอก แต่เขาอยากเป็นแบบเหล่าตัวร้าย เหล่าบรรดาฆาตกรโรคจิตในหนัง และใช่ครับ ท้ายที่สุด ฝันร้ายกลางกรุงลอนดอน ก็เกิดขึ้นจริงๆ A Nightmare on London Street เรามาเปิดแฟ้มคดีนี้ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม On Crime บันทึกอาชญาตอน Freddy Krueger Killer ฉันนี่แหละ ฝันร้ายของจริง คำถามแรกที่อยากให้ทุกคนตอบกันหน่อย ชอบหนังสยองขวัญเรื่องอะไรกันบ้าง เม้นบอกผมหน่อยนะครับ อยากรู้จริงๆเลยว่าทุกคนชอบแนวไหนกันบ้าง มีเรื่องไหนเผื่อมีเรื่องไหนที่ผมพลาด คือที่ถามทุกคนแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยมันเป็นคนชอบดูหนังสยองขวัญมากๆ ไม่ใช่แนวผีหลอนๆนะ แต่ว่าชอบเป็นพิเศษจะเป็นพวกแบบแนว slasher พวกแบบหนังยุค เก้าสิบ ที่แบบว่ารู้สึกว่าเป็นเป็นสไตล์แบบไล่ฟันไล่เชือดอะไรพวกนี้รู้สึกแบบส่วนตัวชอบมากๆ คืออาจจะจะออกแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ แบบพวก Scream Friday the thirteenth หรือว่าจะเป็น Halloween I Know What You Did Last Summer อะไรพวกนี้ครับ แต่ถ้ายุคหลังๆหน่อยผมจะชอบแบบ Fear Street ซึ่งคดีของวันนี้นะครับที่หยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่าคดีที่จะเล่าในวันนี้เนี่ยมันมีความที่คล้ายแล้วก็เกี่ยวข้องกับหนังแนวนี้มากๆ เพราะว่าฆาตกรคนนี้มีความฝันอยากจะเป็นแบบฆาตกรในหนังไล่เชือด แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์ตอบคำถามพวกเราหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ช่อง Monday Mystery Club ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พาช่องเราไปสู่แสนซับภายในปีนี้กัน ใครที่เคยดูหนังแนว slasher คงพอนึกภาพออก ลองจินตนาการถึงภาพในคืนหนึ่ง ในเมืองฝรั่งสวยๆ ยุคปัจจุบันเนี่ยแหละครับ สิบห้า กันยายนปี สองพันสี่ มันเป็นช่วงมืดบนทางเดินที่เปลี่ยวเหงาในพอร์ตสมัธเมืองใหญ่ทางฝั่งตอนใต้ของอังกฤษ เป็นเมืองเกาะแห่งเดียวในสหราชอาณาจักร ไม่มีใครอยู่บนถนนเส้นนี้นอกจาก ชายหญิงคู่หนึ่งครับที่กำลังวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ชายตัวสูงสวมหน้ากากฮอกกี้กำลังตามมาอย่างเยือกเย็น ถ้านึกภาพก็คงไม่ต่างอะไรจากเจสันวอร์ฮีที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องจากหนังเรื่องศุกร์สิบสาม Friday the thirteenth ซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าชายสวมหน้ากากฮอกกี้คนนี้นะครับรีบตามมา มาหาทั้งคู่นะครับเพื่อเข้ามาทำร้ายทั้งคู่ทั้งสองคน ต้องบอกว่าสองคนที่โดนไล่ตามอยู่นี่นะครับทั้งคู่อายุเยอะพอสมควรเลยเหยื่อฝ่ายชายและฝ่ายหญิงที่โดนตามล่าก็มีการต่อสู้กับชายปริศนาคนนี้แต่สุดท้ายแล้วชายในหน้ากากฮอกกี้ก็ได้ทำการเอามีดแทงเข้าไปที่ผู้หญิงคนนี้ได้สำเร็จ ถึงแม้จะเสียใจและโกรธแค้นมากแค่ไหนแต่ฝ่ายชายที่เหลือรอดนะครับก็ทำได้แค่ต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้การหนีเอาชีวิตรอดจากชายหน้ากากฮอกกี้คนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สุดท้ายเขาก็หนีรอดมาได้จริงๆเหยื่อที่หนีรอดมาได้นะครับก็รีบหนีไปให้ไกลจากการโดนตามล่ามากที่สุดจนสุดท้ายเขาสลัดชายที่อยู่ในหน้ากากคนนี้พ้นออกมาได้ เขาได้ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเหยื่อคนนี้ที่รอดมาได้ครับชื่อว่าปีเตอร์คิงชายวัยหกสิบเอ็ดปี เห็นไหมครับแค่อายุเนี่ยก็ตกใจมากแล้วนะครับว่าโหต้องวิ่งอีกอะไรอีกเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆปีเตอร์คิงนะครับได้เล่ารายละเอียดให้กับตำรวจฟังเพิ่มเติมครับว่าเขากับภรรยานะครับทั้งคู่เนี่ยกำลังเดินเล่นกันอยู่สองคนอยู่บริเวณนั้นนั่นแหละและจู่ๆอยู่ดีๆเนี่ยก็มีชายสวมหน้ากากฮอกกี้คนหนึ่งเดินเข้ามาไอ้บ้านี่มันเดินเข้ามาแล้วก็บอกผมบอกว่าเฮ้ย ผมกำลังจะฆ่าพวกคุณนะ หลังจากนั้นครับมันก็เริ่มชักอาวุธออกมาแล้วพวกเราก็ต่อสู้กันมาแล้วก็หนีกันไปต่อสู้กันไปกันมาแบบนี้จนมันเอามีดนั้นแทงภรรยาของผม มารีฮาร์ดิงวัยเจ็ดสิบหกปีถูกฆาตกรรมโดยใช้อาวุธมีคมนะครับ เสียบทิ่มร่างเข้าไป เสียชีวิต ทางด้านตำรวจนะครับไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากมายนะครับในการเชื่อมโยงไปถึงฆาตกรรายนั้นได้ขนาดนั้นสองวันผ่านไป สิบเจ็ด กันยายน เมืองท็อตแนมเขตปกครองทางเหนือของลอนดอน มันเป็นวันที่มีแต่เสียงกรีดร้องของคนไปทั่วเมืองเลย ตำรวจท้องถิ่นนะครับก็คือต้องวิ่งกันวุ่นทั่วไปหมดเลยครับหลายสายที่โทรเข้ามาหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยพบกับร่างไร้วิญญาณของเควินมอลลอยชายวัยสี่สิบหกซึ่งเขาเนี่ยถูกของมีคมแทงไปที่ใบหน้าถูกปาดคอแล้วก็ถูกฟันตามลำตัวเต็มไปหมดซึ่งยังไม่ทันจะได้สืบสวนอะไรมากมายก็ต้องมีการแบ่งกำลังแบ่งทีมตรวจสอบนะครับไปดูเพิ่มเติมอีกพื้นที่หนึ่งคูมิสคอนสแตนติโน เขาโทรมาหาตำรวจนะครับแจ้งว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายมีโจรขึ้นบ้านและเข้ามาทำร้ายเขาตัวเขาเนี่ยมีการต่อสู้นะครับแล้วสุดท้ายเขาก็หนีมาได้แต่ว่าเขาก็ถูกแทงที่แขนมาตำรวจเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะรีบสืบหาต้นตอทุกอย่างให้ไวที่สุดข้อมูลที่เราพอจะมีในตอนนี้นะครับมันคือฆาตกรเนี่ยลงมืออย่างรวดเร็วและมักจะเลือกเหยื่อที่เรียกได้ว่าไม่สามารถที่จะต่อสู้ไหวทุกคนนะครับล้วนอายุเยอะแล้วฆาตกรรายนี้ไม่ได้มีแรงจูงใจเรื่องเงินเรื่องทองทรัพย์สินเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ถูกรื้อค้นไม่ได้มีการข่มขืนไม่ได้มีหลักฐานที่ว่าเขาเคยรู้จักกันมาก่อน เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งข้อสงสัยครับเป็นข้อสังเกตเนาะว่าอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้วก็เชื่อว่าเขาเลือกเหยื่อแบบสุ่ม รอจังหวะแล้วก็บุกแทงอย่างอุกอาจดุเดือด บางคนนะครับ ถูกแทงมากกว่า ยี่สิบ แผลในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเหยื่อที่รอดชีวิตมาได้นะครับได้ให้ข้อมูลสำคัญนะครับว่าคนร้ายเนี่ยคือชายหนุ่มที่อายุราว ยี่สิบถึงสามสิบ ปีรูปร่างเป็นคนผอมสูงท่าทางสับสนและพูดจาเหมือนแบบไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้สิ่งที่ตำรวจทำได้นะครับก็คือเริ่มสอบสวนพื้นที่โดยรอบให้เร็วที่สุดไม่รู้ว่าเหยื่อของคนร้ายเนี่ยจะมีมากกว่านี้อีกไหมก็ต้องรีบทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ไม่นานก็มีเบาะแสที่น่าสนใจเข้ามาจนได้มีมัณฑนากรคนหนึ่งครับโทรเข้ามาที่สถานีตำรวจนะครับแจ้งเหตุการณ์ว่า เห็นเหตุการณ์แปลกๆแล้วก็น่าสงสัยมากๆเห็นชายคนหนึ่งวิ่งเปลือยกายเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งครับประเด็นคือเขาไม่ใช่แค่วิ่งเปลือยกายครับแต่เนื้อตัวของเขานะครับมีชโลมไปด้วยน้ำแดงเต็มตัวเลยซึ่งแปลว่าคนคนนี้น่าจะไม่ธรรมดาแล้วก็คนที่เข้าไปในบ้านหลังที่เข้าไปอาจจะมีโอกาสมีปัญหาอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นลองเข้ามาดูหน่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็เลยรีบส่งทีมเข้าไปที่บ้านหลังนั้นโดยทันทีบ้านหลังนี้นะครับคือบ้านของสองสามีภรรยาคู่หนึ่งบ้านของครอบครัวโรบินสัน ซึ่งสองสามีภรรยาคนนี้นะครับก็คือเป็นผู้สูงวัยทั้งคู่แหละพอตำรวจเข้าไปก็เจอกันจนได้ครับผู้ต้องสงสัยคนนั้นตำรวจก็ได้เข้าจับกลุ่มชายคนนี้ไว้ทันทีแต่มันก็เกิดเรื่องที่น่าเศร้าขึ้นไปแล้วนะครับเจ้าของบ้านดีเร็กโรบินสันและจีนโรบินสัน กลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณที่เสียชีวิตในภาพสยดสยองไปซะแล้วผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับได้คนนี้รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้แล้วก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยตัวเองว่าเขานั่นแหละคือคนร้าย ชายคนนี้คือ Daniel gonzalez ผมขอคั่นด้วยประวัติสั้นๆของฆาตกรคลั่งรายนี้สักหน่อย Daniel gonzalez หนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ไม่ได้มีประวัติอะไรมากมายนะครับเขาเป็นหนุ่มอังกฤษที่เติบโตมาในโรงเรียนประจำมีปมเรื่องพ่อแม่นิดหน่อยเพราะว่าพ่อแม่ของเขาแยกทางกันตั้งแต่ตอนช่วงอายุหกขวบแต่เอาจริงคือถ้ามองเป็นภาพรวมดูนะครับก็เหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไรตัวเขาตัวแดเนียลเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักในโรงเรียนนะครับว่าเป็นคนที่เป็นนักแสดงที่ดี เป็นแชมป์หมากรุก ถึงแม้ว่าจะดูเก็บตัวบ้างมีปัญหาบ้าง ค่อนข้างจะมืดมนบ้างนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเขาเองเนี่ยเติบโตมาแบบไม่ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นมากขนาดนั้น และต้องไปใช้ชีวิตในโรงเรียนประจำในวัยที่อาจจะเรียกได้ว่ายังไม่ได้พร้อมปรับตัว ซึ่งมันทำให้ตอนอายุ สิบเจ็ด นะครับเขาก็เริ่มที่จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต เขาก็เข้าไปรับการดูแลรักษาโดยจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งชีวิตเขานะครับก็เติบโตมาปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร ทำงานได้ตามปกติจนกระทั่งปีนี้ที่เขาอายุ ยี่สิบสี่ เนี่ยแหละ ปัญหาชีวิตของเขาเนี่ยก็ถาโถมใส่เขาขึ้นมาอีกจนได้ Daniel gonzalez ตกงาน นั่นบีบคั้นให้เขานะครับ เริ่มลองที่จะเล่นยา ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย วันๆเอาแต่เล่นเกมดูหนัง โดยปัญหามันคือตรงนี้นี่แหละครับ หนังที่เขาชอบดูมันคือหนังสยองขวัญแนว slasher ซึ่งมันคือตัวการสำคัญที่ทำให้เราคงจะต้องตกใจกันมาก เพราะใครจะไปรู้ว่าการดูหนังสยองขวัญแนวไล่เชือดแบบนั้นนะครับ มันเป็นตัวกระตุ้นอะไรบางอย่างในจิตใจของแดเนียล ที่มันทำให้ด้านมืดของเขานะครับ เริ่มขยายตัวออกมา แล้วก็กลืนกินตัวเขาเข้าไป การสืบสวนของทางตำรวจนะครับ ก็ทำให้แดเนียลได้สารภาพอะไรหลายๆอย่างออกมา คือเมื่อสามวันก่อนที่มีการทำร้ายใส่หน้ากากฮอกกี้อะไรพวกนี้ครับ เป็นฝีมือของแดเนียลด้วยเหมือนกัน ฝีมือในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยมันเริ่มมาจากช่วงตีห้าครึ่ง แดเนียลได้เดินไปเจอกับเควินมอนลอยโดยที่ไม่รู้จักนะครับ แต่ไม่รู้ด้วยความคลั่งอะไรขึ้นมา แดเนียลก็เริ่มหยิบมีดที่ขโมยมาจากห้างสรรพสินค้านะครับ เอามาฟันบาดเฉือนแทงเควินมอนลอย สุดท้ายเควินไม่รอด เจ็ดโมงเช้าในวันเดียวกัน เขาแอบเข้าไปที่บ้านของคูมิสคอนสแตนติโน ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น แม้จะจัดการคูมิสไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้คูมิสเนี่ยมีแผลขึ้นที่จนได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็หนีออกมาในสภาพที่ว่าเปลือยแล้วก็ตัวเลอะเลือดวิ่งไป พยายามเข้าไปในบ้านแบบสุ่มๆ จนมาถึงบ้านของครอบครัวโรบินสัน แดเนียลเนี่ยจึงได้โอกาสที่จะทำการสังหารดีเร็กแล้วก็จีนโรบินสัน และก็ทำได้สำเร็จมันไม่ยากครับ เพราะว่าแดเนียลยังเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี แข็งแรงดี แต่ในทางกลับกัน เหยื่อที่เหลือนะครับ เป็นวัยสูงอายุหมดเลย แค่แรงก็อาจจะสู้กันไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่พีคที่สุดนะครับ คือตอนที่แดเนียลเล่าเรื่องการสังหารคู่สามีภรรยาโรบินสันเนี่ย มันกลับบอกครับว่า นี่เป็นประสบการณ์ที่แบบสุดยอดที่สุดในชีวิตเลยเราจะเริ่มเห็นความบ้าคลั่ง แววตาอันบ้าคลั่ง ความโรคจิตของชายคนนี้บ้างแล้ว แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกนะฮะ ในช่วงก่อนการพิจารณาคดีเนี่ย แดเนียลถูกกุมขังอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะว่าแดเนียลพยายามทำร้ายตัวเอง เอาแบบเอาให้ตาย ใช้ความรุนแรงมากจนเรียกได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ในชุดปราบจลาจลเนี่ยติดตามไป กับเขาในทุกๆที่ พอถึงช่วงพิจารณาคดีนะครับ แดเนียลก็พยายามอ้างว่าเขาไม่ได้ผิดนะครับ เขาไม่ได้มีความผิดอะไร เขาพยายามทำหลายๆอย่างเพื่อ ให้ทุกๆคนเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยวิกลจริต แต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธ ที่น่าสนใจคือ Daniel gonzalez วิกลจริตจริงไหม หรืออะไรกันแน่ที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ จากที่เล่ามานะครับ จะเห็นว่าตัวแดเนียลเนี่ยมีความหลงไหลในหนังสยองขวัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับ A Nightmare on Elm Street หรือว่า Friday the thirteenth ซึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครหลักนะครับ ก็คือ Freddy Krueger ตัวละคร Freddy Krueger เนี่ยครับเป็นต้นแบบในความคิดของเขาถ้าวิเคราะห์กันดูนะครับ ถึงแม้ว่าในคดีแรกนะครับ เขาจะใส่เขาจะใส่ชุดเลียนแบบเจสันวอร์ฮีก็เถอะที่มันอยู่คนละเรื่องกันนะมันอยู่ใน Friday the thirteenth เนาะแต่ลักษณะการคิดการล่าการคุยกับเหยื่ออะไรพวกนี้ครับ มันจะมีลักษณะ เหมือนการเล่นสนุกคล้ายๆกับตัว Freddy Krueger ครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า อาจจะดูไม่ต่างจากการเรียกว่าเป็นความเบียวเบียวในหนังฆาตกรอะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ก็พูดยากเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบคือโดยปกติคำว่าเบียวเนี่ยมันดูจะไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร แล้วก็มันเป็นความชอบส่วนตัวที่อินมากๆแบบนั้น แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็กลับกลายเป็นเหมือนคนที่แบบเบียวในด้านที่ผิดๆ แล้วก็อินว่าตัวเองเป็นแบบ Freddy Krueger เข้าไปฆ่าคนไปไล่บอกว่าเฮ้ยฉันจะฆ่าคุณนะ ฉันจะจัดการคุณนะ แล้วก็เริ่มมองว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องที่มีความสุขและมันเป็นสิ่งที่สุดยอดในชีวิตของเขา นี่มันเป็นสิ่งที่วัดยากนะครับว่าอาการเบียวมากๆการหลงไหลคลั่งไคล้ในสิ่งใดมากๆเนี่ยมันเป็นอาการทางจิตหรือเปล่าหรือต่อให้ไม่ใช่อาการทางจิต เขาคิดอะไรผิดเกินไปหรือเปล่าหรือจริงๆเขาอาจจะมีอาการทางจิตเช่นแบบพวกโรคจิตเภทที่ไม่รู้สึกผิดอยู่ในตัวอยู่แล้วหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้ ในช่วงที่เขาโดนขังอยู่นะครับแดเนียลเนี่ยได้เขียนเล่าประสบการณ์ของตัวเองในจดหมายถึงตัวเองนะครับโดยใช้ชื่อซิปปี้ซึ่งมันเป็นชื่อเล่นเดิมของเขาในจดหมายเนี่ยเขาเขียนว่าเขามีความสุขกับการทำการฆาตกรรมครั้งนี้มากบรรยากาศในการกระทำความรู้สึกมากมายแถมยังบอกครับว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด ที่เขาเคยทำมาในชีวิตเลยนะในการฆาตกรรม เหล่าบรรดาเหยื่อต่างๆแถมอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือตัวแดเนียลเองนะครับยังมีการบรรยายถึงความภาคภูมิใจในตัวเองที่มีความคล้ายคลึงกับเฟรดดี้ ครูเกอร์อีกด้วย นั่นเลยทำให้เหล่าบรรดานักข่าวนะครับที่พอมารู้กับเรื่องนี้ที่เขาเขียนจดหมายเล่าตรงนี้ คุยกับตัวเองเนี่ยมันก็เลยกลายไปเป็นฉายาที่ทำให้นักข่าวตั้งให้กับฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตรายนี้นะครับว่า Freddy Krueger Killer ท้ายที่สุดแล้วนะครับ Daniel gonzalez เนี่ยก็ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตถึงหกครั้งโดยผู้พิพากษาพิจารณาคดีนะครับแนะนำว่าเขาไม่ควรได้รับการปล่อยตัวเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นโทษร้ายแรงนะครับแต่ถามว่า มันยุติธรรมพอไหมกับการที่เขาไปพรากชีวิตสังหารชีวิตคน และตัวเขาเองก็ไม่มีความสำนึกผิดอะไรทั้งนั้น ก็อาจจะแค่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกที่มีข้าวฟรีกินฟรีอาจจะน่าเบื่อไปบ้าง แต่ตัวเขาก็คุยกับตัวเองได้ เราก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งนี้คือยุติธรรมที่สุดแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่การประหารบางทีก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ ทำให้ได้รับความยุติธรรม บ้านของเหยื่อเป็นยังไงอะไรยังไงต่อ ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะครับ อีกหนึ่งคนที่น่าสงสารที่สุดนะครับ ก็คือตัวคุณแม่ของแดเนียล เธอต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าแบกรับกับความรู้สึกผิดในสิ่งที่ลูกของตัวเองทำลงไป ต้องแบกรับความเศร้าที่สอนลูกตัวเองให้ดีไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจลูกตัวเองมากพอ แต่เอาจริงนะครับ คุณแม่ก็เคยโมโหมากครับ แล้วก็เขียนจดหมายไปถึงรัฐสภาอยู่ครั้งหนึ่ง เธออธิบายถึงความยากลำบากนะครับ ในการขอรับการบริการด้านสุขภาพจิตของลูกชาย เพราะว่าจริงๆที่ผ่านมา เธอเคยพยายามพาลูกๆไปรักษาแล้ว จนพอเกิดเรื่อง ปัญหาเหล่านี้มันก็แก้ไขไม่ได้แล้ว คนที่มีปัญหาทางจิตต้องรอให้ถึงขั้นไหนเหรอ ต้องรอให้ถึงก่ออาชญากรรม ก่อคดีฆาตกรรมแบบนี้ก่อนเหรอ ถึงจะเริ่มเห็นค่า ถึงจะเริ่มหันมาช่วยเหลือ สวัสดิการที่มักจะล่าช้า เกิดขึ้นหลังจากการสูญเสียแบบนี้ มันดีพอแล้วหรือยัง คำถามนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ใช่แค่ต่างประเทศ แต่ประเทศไทยเราเองก็เหมือนกัน เราจะเริ่มเห็นนะครับว่าสถิติของจำนวนคนที่เริ่มเป็นโรคซึมเศร้า เริ่มมีปัญหาอาการทางจิต ในประเทศไทยเองก็มีเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ อยากจะ ให้มีสวัสดิการของรัฐบาลที่เข้ามาช่วยสนับสนุนและ support หรือโรงพยาบาลเอกชนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามา support ตรงนี้มากขึ้นไหม หรือว่าจริงๆแล้วปัญหาทางจิตหรือปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าทุกคนแทบจะแทบทั้งประเทศไทยเลยนะครับทำงานหนักกันมากมันอาจจะเป็นเพราะระบบเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆที่ส่งผลที่ทำให้คนเครียดกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้นและเราไม่รู้นะครับว่าโรคซึมเศร้าหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาทางจิตหรืออะไรต่างๆพวกนี้ ที่เราเองเนี่ยไม่ได้รับการแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและแก้ปัญหาอย่างถูกต้องตรงจุด มันจะทำให้ก่อเกิดคนที่เลวร้ายแบบ Daniel Gonzalez ได้มากขนาดไหนแต่ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลราชการไม่สามารถที่จะให้งบประมาณที่จะเรียกได้ว่าไปรักษาฟรีไปปรึกษาปัญหาทางจิตฟรีอะไรพวกนี้นะครับทำได้ยากหรือการเข้ารับการรักษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับประชาชนอย่างพวกเราคนที่ดูอย่างพวกเราทุกคนก็รับรู้ไว้นะครับว่าปัญหาหนึ่งที่แก้ง่ายที่สุดในมุมมองของประชาชนเลยคือการเปลี่ยนทัศนคติทัศนคติที่ว่าก็คือยังมีอีกหลายๆคนที่มองว่าการเข้าไปคุยกับนักจิตบำบัดคุยกับจิตแพทย์ มันเป็นเรื่องที่เหมือนเขาเป็นบ้าหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็ต้องพูดกันตามตรงว่าเฮ้ยจริงๆมันคือเรื่องที่ดีนะครับกับการมีคนแนะนำที่ถูกต้องจริงๆการได้รับสนับสนุนจากทุกๆภาคส่วนมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเองนะครับคนที่ มีปัญหาด้านสุขภาพจิตมีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ กลับมาที่เรื่องราวกันต่อครับเรื่องราวมันยังไม่จบหลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบลงไปแล้วก็คือตัว Gonzalez โดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะครับ Daniel gonzalez เนี่ยก็ถูกคุมขังอยู่ในซังเตไปยาวๆเขาต้องอยู่ในเรือนจำที่เรียกได้ว่ามีการควบคุมสูงสุดแต่ต่อให้สูงสุดนะครับหมอนี่ก็ร้ายมากเขาพยายามทำการปลิดชีพตัวเองคอต่อๆนะครับด้วยการกัดเส้นเลือดแดงที่แขนลองนึกภาพดูสิครับว่าเอาปากกัดยังไงให้ถึงกับเส้นเลือดแดงขาดออกมาได้เขาต้องกัดแรงมากๆจริงๆเพื่อแบบสิ่งที่เขาต้องการคือให้เลือดไหลหมดตัวถึงขนาดที่สุดท้ายแล้วนะครับคุณหมอเนี่ยเข้ามาดูมาเจอทันทำการรักษาพยาบาลทันตัว Daniel gonzalez รอดครับแต่คุณหมอยังบอกเลยนะครับว่าผมไม่เคยเจอใครที่กัดตัวเองได้รุนแรงขนาดนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้นะครับแต่ไม่นานหลังจากนั้นเก้าสิงหาคมปีสองพันเจ็ด Daniel gonzalez ที่โดนขังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับก็ได้แอบเอาขอบกล่อง ซีดีนะครับกล่องพลาสติกซีดีเนี่ยที่มันแตกอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยครับเอามากรีดตัวเองแล้วก็จบชีวิตไปในที่สุด นี่คืออีกหนึ่งผลผลิตที่เกิดจากการเลี้ยงลูก การดูแลที่ผิดพลาด การเลิกกันของครอบครัวเป็นเรื่องที่ผิดไหม เราควรแคร์ ดูแลเด็ก หลังจากที่เจอเรื่องผิดหวัง เรื่องที่กระทบจิตใจให้ดีกว่านี้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วด้านมืดของตัว Daniel gonzalez ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่แค่มีอาการทางจิตเป็นพวกที่เบียวอยากเป็นฆาตกรไปเองด้วยความผิดของตัวเขาเองล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้เขาดูจะมีความเป็นเรียกได้ว่าเป็นไซโคพาธตัวพ่อไม่มีสำนึกไร้เยื่อใยแต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็นแค่การแสดงที่ตัวเขาเองต้องการที่จะหนีปัญหาจากสิ่งที่เขาก่อโดยการที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นโรคจิตมีอาการทางจิตนะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องเข้าคุกและย้ายไปอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตแทนซึ่งท้ายที่สุดตัวเขาเองก็ทนการลงโทษนั้นไม่ไหวจนต้องเลือกที่จะจบชีวิตด้วยตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนฟังกันมาจนจบแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับกับหนึ่งคำถามที่สำคัญเลย คิดว่าเรื่องนี้ปัญหาไหนควรได้รับการแก้ไขก่อนและในประเทศไทยของเราเนี่ยควรจะต้องมีการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ด้วยไหม และวันนี้ทุกคนคิดว่า ใคร คือผู้สร้างฝันร้ายตัวจริง
ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ